อย่าหันไปข้างหลังดิหันไปดูข้างหลังดิ
เฮ้ย เสียงอะไรวะเหี้ย
เฮ้
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามึงมึงอยู่ไหนกัน
ย หยุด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 
เฮ้ยกูกูถ่ายมันได้กูถ่ายมันได้ อุ้ยโอเคสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง In Game นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Together After Dark นะครับผมแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เข้าเกมนะแต่ว่าผมมามีคอนเทนต์ว่าจะมาเล่นเกมสยองสยองกับเพื่อนๆนะครับผมผมนัดเพื่อนมาแล้วสี่คนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในเกมกันแล้วก็ให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศในเกมนี้กันเลยนะครับเกมนี้เขาแชร์มานะครับว่าเป็นเกมที่หลอนแล้วก็สยองนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นยาวๆเลยนะครับจนกว่าจะจบไปเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเข้าเกมก่อนฮะ เดี๋ยวต้องคุยกับเพื่อนก่อนเดี๋ยวต่อไปจะเป็นบรรยากาศพูดคุยกับเพื่อนทั้งสี่คนของผมนะครับผมก็จะมีคุณปอนนะครับแล้วก็มีกูสโลแล้วก็แอลคารัสนะฮะผมโอเคเดี๋ยวไปพูดคุยกันในเกมก่อน
เฮ้ยแล้ว
พูดในเกม
แล้วตัวละครมันเลือกให้เลยเหรอ
โอเคแล้วผมปิดประตูปิดทำบรรยากาศแบบหลอนแบบว่าเล่นในเกมก็หลอนแล้วชีวิตจริงก็หลอนด้วย
ปิดไฟเลย
เออ
อ่า
เฮ้ยแล้วตอนนี้เราอยู่ในหน้าล็อบบี้ใช่ป่ะมันมีอะไรบ้างอ่ะมีเลือกตัวละครอะไรป่ะ
ใช่มันเลือกไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เนาะ
เออเลือกไม่ได้อ่ะ
โอเคงั้นไม่เป็นไรเลือกด่านมีเลือกด่าน
เออ กูอยาก กูอยากเป็นเด็กแว่นอ่ะ
เฮ้ยเลือกได้นี่ไงเลือกได้
กูอยากเป็นเด็กแว่นนะ เลือกไงอ่ะอ๋อเนี่ยเลือกเหรอ
เออเนี่ยเอ้ยนี่ไงผมชอบไอเด็กใส่ซื่อเนี่ย
Okay.
เฮ้ยเราต้องไม่ซ้ำกันดิเออเราต้องไม่ซ้ำกันมึงแรกกูเออโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยแลก แลกกับกู แลกกับกู เด็กแว่น
<laughs> อันนี้สี่คนนี้ก็จะเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้ร่วมชะตากรรมของเรานะในวันนี้นะ
ใช่ใช่
Okay.
มีกูซาโลแล้วก็มีแอลคารัสแล้วก็มีคุณปอนนะครับผมแล้วก็ผมเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยไป ไปแล้ว
และเกมอะไรก็ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับเขาแชร์มาเขาแชร์มาในเพจเขาแชร์มาบอกว่าเกมหลอนเอาแบบไปชวนเพื่อนๆมาเล่นกันนะอะไรอย่างงี้
มันเป็นเกม มันค่อนข้างที่จะหลอน
เฮ้ยมาละ เฮ้ย
ตอนนี้ก็หลอนแล้ว
เอ้ยนี่ไงเสียงเสียงในเกม
เออแล้วปิดปิดปิดใน
ปิดดิสเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะปิดเสียงในดิสนะโอเค
ในดิในดิกัน
เฮ้ยมาไปด้วยกันก่อนดีกว่า
ได้พี่
อ้าว
ที่ขวาซูมเหรอ
ซูม
เฮ้ยคนนี้ใครอ่ะที่เดินขึ้นบันไดไปอ่ะ
ผมผมผม กินเกมเอง
ใครพี่เกมเหรอพี่เกมผู้ชายใช่ไหม
ใช่ใช่ เฮ้ยมันต้องมีปริศนาอะไรหรือเปล่าเฮ้ยเราจะไปด้วยกันหรือเราจะแยกกัน
ใครผู้หญิงวะ
นะ
ไปวะ
ไปด้วยกันดี
เอาเดี๋ยวแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยโอเคไปห้องนี้ก่อนก็ได้
นี่ห้องนี้
ไปห้องกับแอลก่อน
เก็บห้องขวากันห้องซ้ายก่อนห้องซ้ายก่อน
แอลนำแอลนำแอลนำอ้าวมันก็มีแค่ครัวนี่เฮ้ยอุ้ยเฮียนะกินชิบหายเลย
นี่ก่อน เปิดได้ปะ
นั่นไงนั่นไงทางออกทางออกอยู่นั้นนั่นไงทางออกนั่นไง
จานจาน มันทำอะไรนอกจากนี้น่าจะแค่ถ่ายแค่นั้น
อันนี้กลับมากลับมากลับมานี้กลับมานี้ อย่าเพิ่งขึ้นบันไดนะ
ออกไปเนี่ยก็แค่เดินออกไป
บันไดอ้าวนี่เอาบันไดขึ้นไม่ได้นี่โอเค
ไม่ไม่ไม่
อ๋อโอเค
เฮ้ยออกเออออกไปได้นี่เฮ้ยแล้วเราไม่มีไฟเหรออ๋อนี่ไงไฟมาแล้วโอเคเฮ้ยนี่ก็บ้านเรานี่จะไปกลัวอะไรล่ะ
ไม่ไม่สดใส
ไอเดพี่ฟิวน้ำดิพี่ฟิวน้ำดิ <laughs>
เราจะไปไหนอะ
เออไปไหนวะเคว้งว่ะ
ไม่รู้ก็พี่นำอ่ะ
ไอ้ลองลองลองดูบ้านหลังนี้ก่อนไหมล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันดูได้เหรอเข้าได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรเมื่อกี้ได้ยินปะ
ปีนฝั่ง
อ่า
เอ้ยเดี๋ยวเรากลับไปดูแผนที่บ้างเมื่อกี้มันมีแผนที่อยู่ใต้เป็นใต้นี่นะ
ใช่เหรอ เฮ้ย
เออมันมีแผนที่นะ
ไม่ได้เดินไปมันเป็นกำแพงมันมีกำแพงขวางมันไปไม่ได้เลย
เฮ้ย
อันนี้ขึ้นไม่ได้
เฮ้ย
เสียงอะไร
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ผมผมเมื่อกี้ ผมเดินตกอะ
อ๋อตรงบันได
ตรงบันได
ออกไปเลี้ยวขวานี่ไง
อ๋อเออจริงจริง
ออกไปเลี้ยวขวา
เออออกไปเอ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่สิ
เออ
เลี้ยวซ้ายพี่
ออกไปเลี้ยวซ้ายสิเออ
ออกไปเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ขวาซ้าย
ซ้ายแล้วก็ซ้ายขวา
อ่า
แล้วก็ขวา
ซ้ายขวา
ใคร L L เป็นคนจำนะ L โอเคป่ะ
เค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 ได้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 
ไหนทวนดิทวนดิ อีกคนนึงอีกคนนึงดูแผนที่
ซ้ายซ้าย ซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวา
เดี๋ยวอย่าอย่าดูดิ
แล้วก็ซ้ายแ ล้วก็ขวา
L L มาตรงนี้อีกคนนึงดูแผนที่ให้หน่อยว่า L พูดถูกไหม
ได้ได้ได้
ซ้ายซ้ายขวา
<laughs> ถูกป่ะ
ซ้ายแล้วก็ เดินไปออกจากบ้านก่อนซ้ายแล้วก็ซ้ายทีหนึ่งแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวา
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
บ้าพี่ออกจากบ้าน
ตั้งป้าย
โอเคไปไป
ออกจากบ้านต้องขวาก่อนนะ
ออกจากบ้านซ้ายก่อน
มัน
ฮะ
ออกจากบ้านซ้าย
ซ้ายก่อนครับ
เอาเหรอไม่ใช่หันขวาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องอยู่ตรงกากบาทไง
ขวามันเป็นทางตันผมเดินไปละขวาเป็นทางตันเดินไปละ
เราตรงกากบาทไงนี่เอามาซ้าย
เอาว่ะ
ไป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 
เฮ้ย มีผู้นำดีเราก็จะรอดกันทั้งหมดอุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียเอ้ย
เฮ้ยไฟช็อตเฉยๆมันเป็นเรื่องธรรมดา
ช็อตช็อตช็อต เออ
โถ
ไปตกใจกูตกใจเยอะเลย
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
ผมไม่อยากผมไม่อยากไปแล้วผมอยากกลับเข้าบ้าน
เอาเฮ้ยพี่เปียวนะเมื่อกี้ยังนำอยู่เลย
เฮ้ยโอเคเงาแสงไฟ
ซ้ายซ้ายต่อไปซ้ายซ้าย
เฮ้ยคลิกขวามันซูมได้ด้วยอะลองคลิกขวา
ใช่ใช่ที่ประตูเขา
เอ้ยเราเราเดินเป็นกลุ่มหรือจะเดินทิ้งท้ายกันหรือเฮ้ย เราควรจัดรูปแบบการเดินปะ
เฮ้ยทางนั้นน่ะนะ
ใช่
ทางนั้นน่ะเฮ้ยเงาเงาอ่ะ
ขวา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 
ข้างหน้า
เงารถ
รถรถรถเงารถโอ
เงารถ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ขวา
้ วิ่งได้ปะเออวิ่งได้ด้วยเหรอ
ใช่ไหม พี่ผมได้ยินเสียงทางซ้ายอ่ะ
ใช่ใช่ได้ยินเหมือนกันแต่ไม่อยากหันไปดู
วิ่งได้กดชิปวิ่ง
เออโอเค
แต่วิ่งแค่นี้อย่าวิ่งเถอะ
บ้านเขาเปิดไฟกันทำไมไม่ออกกันมาวะ
เพราะพวกเรามันเด็กเหี้ยพวกเรามันเด็กจะไปก่อกวนไปช่องเขากัน
Okay.
เฮ้ย
ขวา แล้วก็ซ้ายต่อ
เออ
เฮ้ยทำไมไฟตรงนั้นกระพริบวะซูมไปดูดิ
ต้องมี
เออ
ตรงไหน
แต่ต้องซ้ายอยู่แล้วเนี่ย
ก็ทางเราเราต้องเลี้ยวอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ขวาไม่ได้ต้องซ้าย
เนี่ย ทำเลี้ยวเลยว่ะ
ผมว่าต้องมีอะไรแน่ๆ
เฮ้ยจันเต้ยถูกปะเนี่ย
ผมว่าต้องมีอะไรแน่ๆ
ใช่
ชัวร์ จันเต้ยนำอยู่ใช่ไหมตอนนี้
เออจันเต้ยนำดิ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
มีคนยืนอยู่ข้างหน้ามีคนยืนอยู่ข้างหน้าเรา
มีเหรอมีเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นเงาไหม
เออว่ะ
มีคนยืนอยู่ข้างหน้าเลย
เออไกลๆอ่ะจันเต้ยนำดิจันเต้ย
เฮ้ยพวกมึงกลัวอะไรเดี๋ยวกูนำเอง เฮ้ยมันก็เป็นแค่ภาพหลอนนั่นก็เป็นแค่ภาพหลอนโอ้กลัวเอ้าโอ้โหแล้วใครอยู่ข้างหลังเลยวะน่ะ
อ้าวเฮ้ย
เอ้าทำไมเราเอ้า
เฮ้ยมีคนหาย
หายไปหนึ่ง
เฮ้ยมีคนหายคนนึง
เอ้าเอ้า
นี่ไงแขนเนี่ยแขนแขนเนี่ย
เอ้า
อ้าว
อะไรวะน่ะ
โอ้โห
เอาเอาเอามาเข้า
บัก
<laughs> เกมดีเกมดี
Okay.
หลอนนิดนึงหลอนนิดนึง
โอ้
ดีเป็นบ้า
เออเหมือนเสียงวัว เหมือนวัวถอนหายใจอะ
วัวถอนหายใจ
เพื่อความปลอดภัยเราต้องชิดกำแพงไว้นะทุกคน
เออละมุดละมุดกำแพงไว้ดีกว่า
Okay.
เฮ้ยโอ้โห เกมเขามีคุณภาพมันทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเนี่ยผมได้ยินเสียงหายใจทางนี้แหละ
ชิบหายแล้วไง เฮ้ย เฮ้ยใครหัวเราะ
ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป
เฮ้ยเงาอะไรเมื่อกี้
พี่เหี้ย
เฮ้ยนี่นี่นี่
มืดจัดเลยเหี้ย
นี่นี่นี่
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้เหรออ๋อต้นไม้กิ่งไม้โถเฮียคุณนึกว่าอะไร
ต้นไม้
เดินหลังคนนึงแล้วก็เดินหน้าเดินหน้าสองคน
เออ
โอ้ยมืดชิบหายไม่มีไฟฉายเลยพี่โอ้ยฝนตกอ่ะ เฮ้ยเสียงไม้
เฮ้ย
เสียงไม้โยก
กูเริ่มไม่อยาก อยู่คนเดียวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
กดออกเกมยังไง
<laughs> เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ เออเฮียกด อี เอส ซี ไว้ก่อนนะ <laughs> ซ้าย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 ไปได้ซ้ายคนเดียว ในแผนที่มันมีแค่นั้นแหละมันมีแค่มาให้เราตรงเข้าป่าแล้วก็ไม่มีทางแล้ว
เออ กูอยู่ด้วยขออยู่ชิดๆด้วย เฮ้ยนี่ไงใช่ป่ะเฮ้ยเราบอกระวังคำเตือนระวัง warning
ไปกลับบ้านเลยปะ
Okay.
เราต้องกลับบ้านปะ
จันจันแอลนำเลยจันแอล
กลับบ้านนะ
ผมตื่นเต้นเนี่ยจะได้เจอผีแล้ว
<laughs> กูจะดูว่าใครจะวิ่งก่อน
เฮ้ยพี่อย่าเดินขวางดิ
<laughs>
หลอนแล้ว
เฮ้ย เหี้ยตกใจเงาต้นไม้สัตว์
นี่ขนาดเปิดไฟเล่นนะเนี่ย
เหี้ยเขาปิดไฟอะไรขนาดไหนวะเนี่ย เหี้ย สวัสดีครับทุกคนเรามาอยู่กับเกมล่าท้าผี
เงาเท่
ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อต้นไม้หล่นต้นไม้ล้มโอ้ยมันจะล้มทับกูโอ้ย รีบทางรีบเราต้องหาทางออกจากป่านี้เอาชิบหายแล้วไง
แล้วมึงเข้ามาทำเหี้ยอะไรล่ะครับ
เอาไปดิวิ่งดิ
แล้วมึงให้กูเข้ามาทำไมเนี่ย
มึงเข้ามาทำไมครับเนี่ยฮัลโหล
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยผมว่าต้องมีอะไรแน่ๆ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอ่ะ
จะล้มอีกแล้ว
ดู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 อะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้
เฮ้ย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 อ๋ออีกา
อือ
เดี๋ยวเอา
โอ้โหเสียง เสียงอย่างหลอนเลยครับท่าน เดินนะทุกคนนะสอดส่องก่อนนะค่อยๆเดินทีละก้าวสองก้าวนะครับทุกคน
สาม
กูระแวงหลังไอ้เหี้ย
เออ เออ
พี่หันไปข้างหลังดิหันไปดูข้างหลังดิ
เฮ้ยเสียงอะไรวะเหี้ย
เฮ้
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามึงมึงอยู่ไหนกัน
ย หยุดหยุด หยุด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 
เฮ้ยกูกูถ่ายมันได้กูถ่ายมันได้ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันหายไปแล้ว
เฮ้ย คือยังไงอะ
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว มันหายไปไหนอะ
คือคือเราสู้มันได้ป่ะหรือว่าเราสู้ไม่ได้วะ
ผีตัวตลก
กดเหี้ยอะไรไม่ได้นะนอกจากถ่ายอะ
เออ
แล้วเราก็เดินผ่านมาแบบชิล